สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชมหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ วันนี้ผมชวนมาชมตัวนี้เลยครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้เป็นแท็กซี่ปลดป้ายครับ ลองชมดูก่อนว่าจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ เราเคยชมแท็กซี่ที่เข้าไปปรับโฉมกันแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็นำเสนอในส่วนของแท็กซี่ที่ยังไม่ปรับดูบ้างครับว่าเขาซื้อขายกันราคาเท่าไหร่ และสภาพแบบเนี้ยเขาขายอย่างไรนะครับ และใครซื้อไปใช้งานเนี่ยจะคุ้มค่าและถูกใจหรือเปล่านะครับ ลองชมและพิจารณาดูได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ภายในสะอาดแบบนี้เลยครับ จัดไปเลยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ตั้งแต่เป็นแท็กซี่มานะครับ ขอบอกเลยว่าใครพร้อมหารถไว้ใช้งานสุดคุ้มครับ อันนี้ยังไม่ปลดป้ายนะครับ ท่านไอ้ปลดป้ายก็เสียเงินนิดหน่อยนะครับ ไปแจ้งที่ขนส่งนะครับ ลองชมดูได้นะครับ แล้วก็ค่อยไปปรับสีทำนู่นทำนี่แล้วแต่ภายในแบบเชื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็แต่งมานิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ ลองชมดูได้นะครับ ราคาแบบนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสุดจะคุ้มเลยครับ ชมดูเลยสนใจให้ไปทดลองทดสอบขับได้เลยนะครับ รถอยู่ที่ทุ่งครุประชาอุทิศเนี่ยครับ มุมนี้ก็รู้เลยครับแท็กซี่เพราะมีตัวเกในส่วนของมาตรวัดอยู่นะครับ ลองชมดูนะครับ ใครถูกใจถูกตาซื้อได้ซื้อครับ ต่อรองเจรจากันนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูถูกไม่ได้ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าที่เขาขายกัน เจ็ดแปดหมื่น เก้าหมื่น เนี่ย อือหือ เขาขายกันได้ยังไง เขาทำแล้วมันคุ้มเหรอครับ เนี่ยเขาซื้ออะ อย่างน้อยถ้าไม่ใช่สภาพนี้นะครับ เราซื้อรถไปทำเนี่ย ก็ต้องตกอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แต่ที่เขาทำขายที่ผมเอามาให้ดูอะ ประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น หรือแสนต้นอย่างเงี้ยครับ สำหรับเกียร์ธรรมดา นี่กระจกไฟฟ้านะครับ สุดจะคุ้มแล้วครับ นี่ครับ ร่างเดิมเป็นคืออันนี้ครับ นี่ยังใช้งานได้นะครับ ถ้าท่านเอาไปขับแท็กซี่ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีใบขับขี่นะครับ คุ้มเลยครับ หรือจะเปลี่ยนใจปรับโฉมไปเปลี่ยนสีทำเป็นรถบ้านก็สุดแล้วแต่ว่าค่าทำสีจะตกอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ซื้อไปลงทุนทำสีสัก หมื่นห้าพัน นะครับ คุณภาพสี หมื่นห้าพัน นี่ก็ถือว่าใช้ได้ได้แล้วนะครับ ลองชมลองพิจารณาดูครับ ผมนำเสนอเพื่อให้เป็นตัวอย่างว่าที่แท็กซี่ที่เขาทำขายอ่ะ มาราคามันประมาณนั้นเขาซื้อขายกันตั้งแต่มันเป็นแท็กซี่เนี่ยเขาขายกันอย่างไร ตัวเนี้ยเลี่ยมๆเลยครับ งามๆแบบเนี้ยสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มือเดียวป้ายแดง หน้าเดิมๆ หลังเดิมๆ ไม่โดนหนักครับ สภาพงามๆ ใครหาเอาไว้ใช้งาน ลองศึกษาและพิจารณาดูได้เลยนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอและชี้เป้านะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเอาไปใช้งานก็คุ้มครับ ได้ทรง ได้ปี ได้สภาพแบบนี้ โอ้โห สุดคุ้มครับ ลงทุนทำสีนิดเดียวครับ ไฟก็ขัดก็หล่อแล้วครับ แค่นี้แล้วก็ไปเสียค่าปลดป้ายนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าชอบติดต่อเลยนะครับ